ตอนนี้ฤดูร้อนนะคะ วัวก็จะไม่ได้อยู่ในคอกแล้วจ้ะ เอาออกไปปล่อย เขาเอาไปปล่อยที่ตามทุ่งเนาะพี่น้อง งานที่ดูแลวัวก็จะไม่มีแล้วค่ะพี่น้องคะ เมลีมาถึงฟาร์มจึงต้องมาทักทายแกะน้อยเพิ่นก่อนพี่น้องค่ะ Come on, darling. เดี๋ยวจะพาไปทำงานอีกที่ฟาร์มหนึ่งจ้ะ สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ คนจ้า หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เป็นวันทำงานค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตของทรายก็ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง มีวันทำงาน มีวันอยู่กับคุณย่า แล้วก็มีไอ้วันที่ไปหาเพื่อนๆ ออกพาไปเก็บผลไม้นู่นนี่นั่นตามฤดูกาลพี่น้องคะ เนาะ มีคนที่เพิ่นแบบว่า เบื่อแล้วอยู่แต่ในครัวเพิ่นว่าเนาะ ส่วนใหญ่ทรายก็ไม่ได้ถ่ายครัวนะ ยกเว้นเราไลฟ์สตรีมก็คือไลฟ์สดพี่น้องคะ ถ่ายทอดสดถึงจะอยู่ในครัวเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ทรายจะถ่ายทอดสดในครัวตลอดเนาะ ไม่ชอบถ่ายทอดสดข้างนอกพี่น้องคะ พาออกไปข้างนอกบ้างเพิ่นว่าเนาะ ชีวิตคนเราก็ต่างกันค่ะ ข้างนอกบ้านทรายส่วนใหญ่ก็คือที่ฟาร์มเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นวิดีโอทั่วๆ ไปจะอยู่ข้างนอก ถ้าส่วนใหญ่ถ่ายทอดสดจะอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ทรายตอบคำถามไปด้วยพี่น้องค่ะ ทุกคนคะ พอคิดออกเนาะว่ามีคนเพิ่นถามเนาะค่ะว่า หวังว่าจะไม่ใช่เป็นเฉพาะคอนเทนต์นะคะ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็อนุโมทนาสาธุด้วยที่ดูแลคุณย่าเป็นอย่างดี เพิ่นว่าพี่น้อง ก็คือในตัวที่เมลีเอายาเอาอาหารเช้าขึ้นไปให้คุณย่าข้างบนบ้านนะพี่น้องคะ ทรายจะบอกให้ทุกคนฟังเนาะค่ะพี่น้อง เล่าสู่ฟังว่า วิดีโอของทรายนะคะ ทุกวิดีโอเลยไม่มีคอนเทนต์พี่น้อง นี่คือเรื่องจริงที่เราสามารถถ่ายทอดให้ดูได้ ในบางอย่างเราก็เป็นส่วนตัวเราก็จะไม่ได้ถ่ายทอด แต่เรื่องที่เราถ่ายทอดให้ดูได้ที่ต่างแดน ที่เรามีครอบครัวแบบผสมคือสองวัฒนธรรมของไทยของอังกฤษ เราอยู่ด้วยกันยังไง ทรายถ่ายให้ดูพี่น้องเนาะ เรื่องที่พวกทรายเอาอาหารเอายาให้คุณย่าตอนเช้าทุกวันพี่น้อง ทำทุกวันไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ แต่ว่าทรายถ่ายให้ดูเพราะว่า โอ้ เห็นคนชอบดูวิดีโอเมลีอยู่กับคุณย่าหรือว่าช่วยเหลือคุณย่า เขาหลายคนชื่นชม ทรายก็เลยถ่ายให้ดู แต่ว่าปกติถ้าไม่ได้ถ่าย เราก็ทำแบบนั้นทุกวันอยู่แล้ว ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ เราทำแบบนั้นตลอดทุกวันเนาะพี่น้องคะ แต่ว่าวันไหนที่เราอยากถ่ายให้ดูก็ถ่าย วันไหนที่เราไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าจะไม่ได้ถ่ายบ่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวมันเป็นการเบื่อโดยประมาณเนาะพี่น้องคะ นั่นแหละเด้อ ตอบคำถามไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นอกห้องครัวก็จะอยู่ <laughs> แบบนี้แหละ เพราะว่างานเราบ้านเราก็เกี่ยวข้องกับฟาร์มพี่น้อง วันนี้พาทุกคนมาตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ ให้ดูไปด้วย ฟังไปด้วย มันจะได้ไม่เบื่อ น้องเมลีก็ไปนั่งอยู่ในรถกับพ่อเพิ่นนั่นแหละจ้ะ ทรายก็ออกมาจากรถแป๊บนึง เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดู เดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถประมาณนี้เนาะค่ะ ไปคุยกันมีความสุขแบบครอบครัวประมาณนี้นะคะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าอยู่จุดไหน ทำงานอะไรเนาะค่ะ คนที่เขาถ่ายวิดีโอให้ดูเนี่ยจ้ะเนาะ ของพวกเราก็จะอยู่ฟาร์ม เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับฟาร์มพี่น้องเนาะ แล้วก็อยู่บ้านก็คือดูแลครอบครัวตามของที่ทรายถ่ายให้ดูเนาะพี่น้อง วิดีโอที่จะเจอคุณย่าก็วิดีโออยู่ที่บ้าน เพราะส่วนใหญ่คุณย่าจะไม่ได้ออกไปที่ไหนจ้ะ ไม่ค่อยออกไปไหนแล้วเนาะค่ะ ความสุขของผู้สูงอายุก็คืออยู่บ้านแบบสบายๆ แล้วก็อยู่กับลูกกับหลาน ทำอาหารกินแบบอร่อยๆ คุยกันแบบสนุกสนาน แค่นั้นค่ะ ผู้สูงอายุเนาะค่ะ เพิ่นอยากได้แค่นั้นเนาะ อันนี้คือทรายเดินมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าการตัดหญ้าที่นี่เนี่ยน่าดู น่าดูพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลานั้นตัวทากก็จะ มันจะเห็นตัวทาก เพราะปกติแล้วตัวทากก็อยู่ข้างล่างอยู่แล้วเนาะ เวลาตัดหญ้านี่จะเห็นตัวทากเยอะ ใครที่กลัวนี่จะมานาไม่ได้นะคะ มาฟาร์มมานาไม่ได้ จะมีแมลง มีไส้เดือน มีตัวทากเยอะ ที่ชอบดูก็คือ เขาเรียกตัวอะไรนะพี่น้อง เหยี่ยวหรือว่านกเหยี่ยวหรืออะไร จะบินมาเยอะมาก เวลาตัดหญ้า เขาจะบินมากินพวกไส้เดือน พวกตัวทาก พี่น้องขาเนาะ นี่แหละตัวอันนี้แหละ ตัวนกเหยี่ยวบ่ บ้านเราเรียก ทรายไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะ แล้วก็ชอบมาก็คือมันธรรมชาติ ธรรมชาติ แบบว่าตามที่ทุกคนเห็นนี่แหละ วิวสวยมากพี่น้อง วันไหนแดดดีๆนี่ยิ่งสวย แต่วันนี้มันครึ้ม แล้วก็ค่อนข้างหนาวเนาะค่ะ ปลายเดือนมิถุนาเนาะค่ะ มันก็ปกติแล้วมันก็เป็นฤดูร้อนของอังกฤษ แต่ว่าปีนี้มันเป็นฤดูร้อนที่ไม่ดี เขาไม่ good summer เนี่ยนะคะ เขาเรียก ก็คือมันจะมีหนาวเนาะค่ะ ช่วงเช้าเหมือนบ้านเรานะคะ หนาวเลย ตอนบ่ายๆมาก็อุ่นขึ้น เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝน อะไรประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไม่ค่อยมีแดด นั่นแหละจ้า เนาะ ปกติแล้วทรายก็ไม่ได้มา ไม่ต้องมาก็ได้ เพราะว่างานนี้ไม่ใช่งานของทราย ก็เป็นงานของพ่อไม้ แต่ถ้าเป็นวันแบบว่าวันหยุดที่ลูกสาวหยุดโรงเรียน เราก็อยากให้เข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง มาสัมผัสธรรมชาติ มาอยู่กับพ่อกับแม่ จะได้เรียนรู้ว่าพ่อทำอะไร แม่ทำอะไร ประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้านกอันนี้แหละ เขาก็จะบินมาเนาะค่ะ มากินพวกแมลง ทรายชอบดูเยอะมาก วันนี้นับได้ประมาณหกตัว เจ็ดตัวพี่น้องคะ ตอนนี้ทรายก็เข้ามานั่งในแทรกเตอร์ คุยกันตามประสาพ่อแม่ลูกพี่น้อง วันนี้ห่อข้าวมากินด้วยนะคะ ห่อแบบเป็นเขาเรียกว่าสแน็ค อาหารว่างเฉยๆนะจ๊ะ <laughs> ก็กินขนมกินอะไรประมาณนี้พี่น้องแล้วก็ดื่มน้ำเพราะว่าตัดที่ตรงนี้นะเสร็จแล้วหมายถึงตรงที่พื้นที่ใหญ่ ๆ นี้ เดี๋ยวพ่อไม้กินข้าวเสร็จก็จะไปตัดอีกที่หนึ่งข้างๆกันนี่แหละจ้ะแต่เป็นพื้นที่เล็กเนาะค่ะพื้นที่เล็กนี่จะตัดยากกว่าพื้นที่กว้างๆเพราะต้องใช้แบบว่าความระมัดระวังนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันออกพวกทรายออกมาสาย ก็เลยต้องห่อข้าวแบบว่ากินง่ายๆมากินด้วย จะไม่สามารถกลับไปกินเที่ยงได้นะคะ แล้วก็เตรียมอาหารไว้ให้คุณย่าที่บ้าน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยทำอาหารทานกันแบบเขาเรียกมื้อใหญ่นะคะ ตอนเย็น นี่เราตัดเสร็จแล้วค่ะ คุณพ่อไม้ก็จะไปมุมนั้นเราไปตัดอีกที่หนึ่งหมายถึงว่าไม่ใหญ่นะจ๊ะ อันนี้คือพื้นที่ที่ใหญ่ สวยมากพี่น้องทรายชอบตรงที่อะไรรู้ไหม พอเขาตัดเสร็จ ตอนเขาตัดนะพี่น้องมันจะมีกลิ่นแบบหอมเนาะคะไม่รู้เป็นอะไรนะหอมหญ้าพี่น้องหอมหญ้า แล้วก็มันเหมือนศิลปะเวลาที่พ่อไม้ตัด แล้วก็เป็นคูไปแบบนี้พี่น้องเนาะอันนี้คือเขาเตรียมไว้เพื่อจะทำหน้าหญ้าหญ้าหมักหญ้าโดงเนาะพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไม้เขาก็จะมากระจายออก ไม่ได้เป็นคูนะคะ จะเป็นแบบกระจายให้มันแห้งสม่ำเสมอ ไม่ได้แห้งมากเนาะแล้วเขาซึ่งจะมาทำแบบเหมือนที่ทรายถ่ายให้ดูมาต้มเข้าเป็นคูแบบนี้อีก แต่คูใหญ่กว่านี้นะพี่น้อง แล้วก็ถึงจะมาอัดเป็นก้อนแบบพลาสติก ไว้ให้วัวกินตอนหน้าหนาวน่ะนะคะพี่น้องเวลาหน้าหนาวจะไม่มีหญ้ายาวแบบนี้จ้ะเนาะอันนี้สวยมากลักษณะที่แบบทรายถ่ายให้ดูนี่มันเป็นที่แบบว่าราบไม่ใช่ราบใช่ไหมถึงเขาเรียกว่าอะไรล่ะพี่น้อง เนินแล้วก็ลาดลงไปเนาะพี่น้องมันเลยมองเห็นเป็นคูสวย แล้วก็กลิ่นไอ หอมพี่น้องธรรมชาติสวยงาม เอาไปแล้ววันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์บาย